สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Peng Laoshi อีกแล้วนะครับในวันนี้นะฮะวันนี้เราก็ยังคงวนเวียนกันในเรื่องของจงกัวเหวินฮว่าที่เป็น part ของเฉินฮว่ากู้ชื่อหรือว่าตำนานเทพนิยายของจีนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยใน 4 EP ที่ผ่านไปเนี่ยเราได้ มีการเล่านะฮะถึงแต่ละตำนานไปแล้ว 4 เรื่องนะทีนี้เนี่ยก็ยังมีตำนานที่มีชื่อเสียงอีก 4 เรื่องด้วยกันที่เราจะมานะ เรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็มีความหมายที่น่าสนใจให้เรารู้ไว้เป็นความรู้นะฮะแล้วเราสามารถเอาไปเล่ากับคนอื่นได้ว่าเฮ้ยเราเคยเรียนนี้มานะฮะเราเคยเรียนเรื่องเล่าอันนี้มานะแล้วก็มันมีความแบบบ่งบอกถึงความเป็นชนชาติหรือความเป็นอารยธรรมของจีนแบบนั้นแบบนี้นะเราก็สามารถเอาไปไว้สำหรับแลกเปลี่ยนหรือแชร์กับผู้อื่นได้นั่นเองนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ย ในการนำเสนอเนี่ยนะฮะก็จะมานำเสนอในรูปแบบของการที่อ่านให้ฟังก่อนรอบนึงเพราะว่าหลายคนที่เรียนภาษาจีนเนี่ยอาจจะคงอยากจะฝึกภาษาจีนไปด้วยฝึกฟังนะฝึกฟังฝึก ทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกแปลดูนะฮะอันเนี้ยก็จะขออนุญาตนะใช้ สำเนียงเวอร์ชั่นตัวเองเพราะว่านะพูดถึงสำเนียงแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป๊ะปังเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสำเนียงภาษาจีนกลางนะฮะที่เป็นแมนดารินนะฮะภาษากลางเนี่ยก็อ่านให้ทุกคนฟังกันละกันนะฮะเดี๋ยวเป็นการฝึกฟังเอาช้าหน่อยก็ได้นะครับเราก็ อ่านเสร็จจากนั้นเราก็มาดูที่ความหมายเนาะดูที่ความหมายกันก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเลยกันดีกว่าเนาะนะฮะวันนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าเรามี4เรื่องด้วยกันที่จะพูดก็คือมีหนีว่าปู่เทียนมีเฉินนงทางใบเถาแล้วก็มีคว้าฟู่จูรื่อแล้วก็สุดท้ายฉางเอ๋อเปิ้นเย่นะฮะ4เรื่องนี้เนี่ยก็มีความมีชื่อเสียงนะฮะโด่งดังละแล้วก็คนที่เรียนจีนนะทุกคนก็ควรที่จะรู้ไว้นะครับตรงนี้นะ ใน สี่เรื่องนี้เนี่ยมันออกมาจากตำราที่ชื่อว่าควายหนันจือกับชันไหจิงซึ่ง2เล่มนี้เนี่ยก็เป็นการจดบันทึกนะฮะนิทานหรือว่านิยายเรื่องเล่าปรัมปราปกรณัมปกีรนัมนะไม่ใช่ปกีรนัมปกรณัมต่างๆนานาที่บันทึกไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องแรกมาดูหนีว่าปู่เทียนนะฮะเจ้าแม่หนีวาทำการซ่อมแซมฟ้าและซ่อมแซมยังไงเราลองมาฟังกันดูนะฮะ บอกว่า远古的时候在天四面的尽头用来支撑天的四根柱子忽然断了这可坏事了。
天有了裂洞，天空不能完全覆盖地面，地上的九州也分裂了，大地也不能完全承载万物。这时，地面上烧起了熊熊的大火，奔流着滔滔的洪水，凶猛的野兽和大鸟也出来残害老百姓。为了恢复原来那个安宁的世界，创造人类的女娲决心把天补上。女娲炼制了五色石头，一块一块的把天补好了。接着，她斩断大龟的脚，把天支撑起来。她没有休息，又杀死了兴风作浪的黑龙和那些残害人民的野兽大鸟。最后，她又把芦苇烧成灰，堆积起来，堵塞洪水。女娲完成了种种艰巨的工作，使天下得到了安宁，老百姓得到了新生。นะอันนี้เป็นเพียงแค่การเล่าให้ฟังนะฮะเรื่องตำนานเจ้าแม่หนีวาซ่อมฟ้านะฮะนะซ่อมฟ้าทำยังไงนะบอกว่าในตอนยุคดึกดำบรรพ์โบราณมากนะโบราณกาลมากๆเลย ในสมัยนั้นเนี่ยฟ้ายังมี4มุมเมืองนะฮะ4มุมเมือง ซึ่ง4มุมเมืองเนี่ยนะของฟ้ามันก็จะมีจุดที่สิ้นสุดเป็นหลักเขตแดนของมัน แล้วเขาก็จะมีเสา4ต้นนะที่ไว้สำหรับค้ำฟ้ากับดินค้ำอยู่ตรงกลางระหว่างฟ้าดินนะ4แห่ง เพราะฉะนั้นอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยนะเสานี้มันก็หักลง ทำให้ฟ้าก็เกิดรอยรั่ว แล้วก็ฟ้าเนี่ยนะบนท้องฟ้าก็ไม่สามารถที่จะปกคลุมผืนแผ่นดินได้ และยังไม่พอผืนแผ่นดินก็ยังมีการแตกแยกออกไปนะฮะนะออกแตกแยกออกไปเยอะแยะมากมาย แล้วทีนี้เนี่ยพื้นดินก็ไม่สามารถที่จะรองรับนะฮะเฉิงจ่ายก็คือรองรับกับสรรพสิ่งได้นะดังนั้นเนี่ยในตอนนั้นก็เกิดไฟลุกท่วมไฟไหม้อัคคีภัย แล้วยังเกิดน้ำอุทกภัยนะฮะน้ำป่าไหลหลากลงมาอีกเต็มไปหมดเลย ยังไม่พอก็ยังมีสัตว์ป่าดุร้ายนะมีสัตว์ป่ามีนกยักษ์มาทำลายประชาชนประชาราษฎร์นะฮะดังนั้นเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้โลกนี้กลับคืนสู่ความสงบสุขเหมือนเดิม เจ้าแม่หนีวาก็เลยนะตัดสินใจจะไปทำการใดการหนึ่ง นั่นก็คือการไปหลอมนะหรือไปหล่อหิน นะที่มี5สีหรือหินเบญจรงค์นั่นแหละนะครับ แล้วหิน5สีที่ได้ออกมาเนี่ยก็เอาแต่ละสีแต่ละหินน่ะไปโปะรูรั่วไปปะรูรั่วของฟ้า จากนั้นเนี่ยนะก็ไปตัดขาเต่านะไปตัดขาเต่ายักษ์เนี่ยเอามาทำเป็นเสาเพื่อที่จะรองรับระหว่างฟ้าดินไว้เพราะเสาเก่ามันหักไปนะเจ้าแม่หนุ่ยวาก็ไม่ได้พักผ่อนเลย ก็ยังต้องไปจัดการกับไอ้มังกรดำแล้วก็เป็นสัตว์ป่าแล้วก็นกยักษ์พวกนั้นที่ทำร้ายประชาชนอีก ก็ไปต่อสู้เยอะแยะมากมายจนสุดท้ายเนี่ยนะเจ้าแม่นะก็ไปเอาต้นหลูเหวยหลูเหวยก็เป็นน่าจะเป็นต้นกกอะต้นที่มันมีเหมือนคล้ายๆเหมือนไม้กวาดอะนะฮะต้นกก เอามาเผาให้มันกลายเป็นเถ้าถ่าน พอเผาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มันกองทับถมรวมกันเป็นชั้นเป็นชั้นทำหน้าที่เหมือนทรายอะครับเวลาน้ำมาเนี่ยเราก็จะเอาทรายไปกั้นใช่ไหมนะครับตอนนั้นเจ้าแม่หนิวาก็เอาต้นกกเนี่ยไปเผาจนกลายเป็นขี้เถ้าแล้วก็ไปอุดช่องเดินน้ำทางเดินน้ำที่มันจะไหลหลากเข้ามา แล้วก็เจ้าแม่หนิวาเนี่ยนะพอฟังแค่นี้เนี่ยนะก็เท่ากับว่าท่านเนี่ยได้ทำงานต่างๆนานาที่มันมีความยากลำบากอย่างยิ่งเลยนะฮะแล้วทำไปเพื่ออะไรก็ทำไปเพื่อให้ประชาราษฎร์ประชาชนเนี่ยอยู่อย่างสงบสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะจนเมื่อทำสำเร็จประชาชนก็สามารถกลับมามีชีวิตอยู่ได้เป็นปกติอีกครั้งอันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าแม่หนิวาที่เขาสร้างขึ้นมาว่าเป็นวีรบุรุษนะฮะในการที่จะนะช่วยเหลือให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัยทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเฉินหนงฉางไปเฉา เฉินหนงคนนี้เป็นชื่อคนฉางก็คือแปลว่าชิมไปเฉาก็คือไม่อาจป่ายตัวนี้ไม่ได้แปลว่าร้อยอย่างเดียวแต่ป่ายตัวนี้อาจจะหมายถึงหลายๆพันหมื่นประการก็ได้นะครับ นะเขาบอกว่าอะไรเรามาฟังเนื้อความเดิมก่อนเยือนเหวินก่อนบอกว่า古代的时候，人们吃野草、喝生水、采树上的野果、吃地上爬行的小虫子，所以常常生病、中毒、受伤。于是神农氏开始教人民播种五谷，播种五谷。他观察各种土地，让干湿肥瘠高低不同的土地长出了不同的农作物。他还冒着生命危险，亲口尝试百草的滋味和泉水的甜与苦，นะ使人民懂得应该用什么，不应该用什么。然而，神农氏在尝试百草和泉水时经常中毒。据说他曾经在一天之中遇到70种植物的毒害。ตรงนี้ก็เป็นการสรรเสริญนะครับเฉินหนงท่านนี้นะตามที่เรารู้กันว่าเฉินหนงท่านนี้ก็คือกษัตริย์เหยียนตี้เนาะที่เคยเล่าไปแล้วนะครับ ก็บอกว่าทุกๆวันเนี่ยนะประชาชนชาวบ้านในสมัยนั้นก็คือยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารและยา แล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของการกิน คนก็กินไปเรื่อยกิน อาหารป่าเนาะกินต้นไม้ที่มันออกตามธรรมชาตินะดื่มน้ำก็คือดื่มจากลำธารอ่ะเคยดูหนังจีนป่ะเขาไปตักน้ำลำธารแล้วดื่มเลยซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่น่าจะดื่มได้นะมั้งเนาะแล้วบางคนก็ไปเด็ดต้นไม้ไปเด็ด ลูกผลหมากรากไม้ทั้งหลายมากินหรือบางคนก็ไปเอาสัตว์นะที่เป็นหนอนที่มันคืบคลานกระดึบกระดึบอยู่บนดินเนี่ยนะฮะก็มากินพอกินเสร็จแล้วก็มักจะป่วยบ่อย พอป่วยบ่อยได้เข้าเนี่ยนะฮะไม่ยังป่วยบ่อยไม่พอก็ยังจ้งตูอีกนะก็ยังโดนพิษของอาหารเหล่านั้นอีกยังได้รับบาดเจ็บจากสิ่งเหล่านั้นอีกดังนั้นเนี่ยนะครับ เฉินหนงท่านนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นแล้วว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ไหวละก็เลยต้องไปสอนผู้คนให้ปลูกธัญพืชทั้ง5นะธัญญาหารธัญพืชอูกูก็คือพวกนะข้าวถั่วลูกเดือยอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเสี่ยวไม้อะไรพวกนี้เนาะก็ไปสอนคนให้ปลูกขึ้นมาพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ มีการสังเกตว่าแต่ละผืนดินนะผืนนาหรือว่าที่ไหนอุดมสมบูรณ์ที่ไหนมันแคะแกนที่ไหนมันไม่ค่อยมีปุ๋ยไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะดูว่าแต่ละที่แต่ละผืนดินเป็นยังไงแล้วก็ดูว่ามันเหมาะสมกับการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารประเภทไหนอีกทั้งเนี่ยนะท่านเฉินหนงท่านนี้เนี่ยก็ยังเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงในการทำอะไรไปลองชิมนะฮะหญ้าลองชิมผักลองชิมนะแม่น้ำแร่ที่ไหลมาจากลำธารเนี่ยนะฮะไปชิมดูว่าเอ๊ะหญ้าพวกนี้มีรสชาติเป็นยังไงนะเป็นยังไงบ้างแล้วไปดื่มน้ำดูว่าน้ำนี่มันขมหรือมันหวานนะทำให้ ผู้คนนะฮะที่ท่านดูแลปกครองอยู่เนี่ยก็จะรู้ถึงวิธีการว่านอกจากปลูกผักปลูกพืชแล้วเนี่ยก็ยังรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำแต่ว่าแน่นอนว่าการที่ชิมหญ้าชิมผักชิมยาจีนยาสมุนไพรไปเรื่อยเนี่ยนะมันก็อาจจะมีการ มีพิษได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเฉินหนงท่านนี้เนี่ยนะก็ชิมด้วยตัวเองแต่ในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องเสี่ยงอันตรายกับการที่จะต้องโดนพิษของสมุนไพรหรือโดนความไม่สะอาดหรือโดนแบคทีเรียอะไรต่างๆนานาของน้ำของอะไรพวกนี้เนี่ย ตามที่เขาเล่ามาว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยของการไปลองหญ้าลองสมุนไพรทั้งหลายแหล่ของท่านเฉินหนงเนี่ยนะฮะ วันวันหนึ่งอาจจะต้องนะได้รับพิษจาก สมุนไพรหรือพืชพันธุ์พวกนี้เนี่ยประมาณ70กว่าชนิดทุกคนลองคิดดูเราโดนพิษชนิดเดียวนี่แบบตาบวมตาปูด <laughs> มีทุกอย่างแต่ว่าเฉินหนงเนี่ยสามารถที่จะ มีกระเพาะเหล็กนะสามารถรับได้กับประเภทนะพิษทั้ง70ประเภทก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันก็มีการเปรียบเปยว่าคนที่ยอมเสียสละเพื่อประชาชนเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเล่าขึ้นมาหรือแต่งขึ้นมาให้มีความน่าเลื่อมใสน่าศรัทธาในความเป็นฮีโร่ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ ทีนี้เรื่องที่2ก็จบไปแล้วทีนี้มาเรื่องที่3เราก็จะเอา4เรื่องให้จบเลยเนาะเพราะมันไม่ได้เยอะแล้วเราก็จะปิดนะฮะฉากตำนานรักไม่ใช่ตำนานรักสิตำนานเทพเจ้านะจีนนะครับ ต่อมาอันที่3คือควาฟู่จูรื่อนะควาฟู่คนนี้ชื่อควาฟู่จูก็คือวิ่งตามนะแล้วก็รื่อก็คือพระอาทิตย์ไท่หยางนั่นเองเราลองมาฟังเรื่องกันก่อนนะแต่เรื่องนี้มาจากหนังสือที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเนาะหนังสือชันไหจิงนะสองเรื่องเมื่อกี้มาจากหวายหนันจือนะลองฟังเรื่องเต็มกันก่อนเขาว่ายังไงเขาบอกว่า夸父呢长得非常高大，他住在一座大山之中。夸父看到每天太阳从西边落下去，就产生了追上太阳的念头。คนเรามันจะไปอยู่ๆเกิดความคิดอะไรแบบนี้เนาะนะ有一天他真的追起了太阳来了啊，追起太阳来了。当他在玉谷啊这个地方追上太阳的时候，又累又渴，于是呢，他一口气喝干了黄河和渭河的水，又向北边去喝大泽的水。但是呢，他还没有到大泽就渴死在地上。他那只遗弃的手杖立即变成了一片桃林。อันนี้ตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยเคยเรียนสมัยตอนเรียนอยู่ปี3นะที่มช.นะฮะสมัยนั้น เรื่องนี้เรียนนานมากแล้วแต่จริงๆตัวต้นฉบับมันอาจจะยาวกว่านี้เรื่องเล่ามันยาวกว่านี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าให้เรารู้จักกันสรุปกันให้ฟังว่าควาฟู่คนนี้เนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนที่มีลักษณะร่างกายสูงใหญ่แล้วก็อาศัยอยู่ในกลางหุบเขาที่หนึ่งนะ ก็ทุกๆวันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นพระอาทิตย์ตกลงทางตะวัน ตกใช่ไหมนะตะวันตกดินพอตะวันตกดินไปทางตะวันตกแล้วเนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะพระอาทิตย์วันวันหนึ่งมันขึ้นมาทางนี้แล้วไปทางนี้มันจะไปไหนก็เลยอยากจะคิดไปตามหาพระอาทิตย์อยากจะวิ่งตามพระอาทิตย์คนเราก็แปลกเนาะอยู่ดีไม่ว่าดีอยากจะวิ่งตามพระอาทิตย์เนาะ มีวันนึงเนี่ยเขาก็ไปวิ่งตามพระอาทิตย์จริงๆนะฮะเป็นคนที่มีความนะยึดมั่นถือมั่นมากเลยนะก็เลยไปวิ่งตามพระอาทิตย์เสร็จแล้วเนี่ย ตอนที่เขามาถึงนะมาถึงวิ่งมาถึงสถานที่หุบเขาหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็ตามพระอาทิตย์ไปตามดวงอาทิตย์ไปจนเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วก็หิวด้วยนะยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเหนื่อยยิ่งหิวยังจำได้ในตอนนั้นคือเขาก็เข้าใกล้พระอาทิตย์แล้วพระอาทิตย์ก็ร้อนเหมือนกันพอมันร้อนแล้วมันหิวน้ำไงนะสุดท้ายเนี่ยด้วยความหิวน้ำเขาก็เลยไปดื่มน้ำอะไรรู้ป่ะดื่มน้ำแม่น้ำฮวงโหและแม่น้ำเว่ยเหอนะเว่ยโหนะ ก็คือดื่มแม่น้ำทั้งสาย สายไม่พอนะสองสายด้วยนะแล้วยังไม่พอกำลังกะจะไปดื่มน้ำที่เป็นแอ่งน้ำใหญ่เป็นต้าเจ๋อเนี่ยนะต้องการจะไปดื่มแอ่งน้ำใหญ่อีกน้ำหนึ่งแต่บังเอิญว่าเดินไม่ถึงมันร้อนเกินมันเหนื่อยเกินมันหิวน้ำเกินคือคนเราขาดน้ำไม่ได้เนาะก็อาจจะบ่งบอกว่าธรรมชาติของคนคือขาดน้ำไม่ได้ก็ได้เรื่องนี้ใครจะไปรู้ใช่ไหม สุดท้ายเนี่ยในขณะที่เขาวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีไม้เท้าคู่ใจอยู่อันหนึ่งก็จะใช้สำหรับในการค้ำยันแล้วก็วิ่งด้วยนะเดินด้วยอันในขณะที่เขาเดินเดินไปถึงใกล้จะถึงต้าเจอแล้วเขาหิวน้ำจนเกินไปเขาทนไม่ไหวก็เลยต้องเสียชีวิตแล้วก็ล้มลงในขณะที่ล้มลงนั้นน่ะนะไอ้ไม้เท้าของเขาเนี่ยก็ร่วงหล่นอยู่ตรงนั้นสรุปสุดท้ายเนี่ยไม้เท้าพอเขาตายปุ๊บไม้เท้าก็กลายเป็นนะกลุ่มป่านะป่าท้อ10 ทิ10ลี้ขึ้นมาเฉยเลยนะมันก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์เนาะที่ว่าคิดได้ยังไงนะฮะต้นอะไรนะป่าเถาหลินป่าท้อเนี่ยเกิดมาจากไม้ค้ำยันนะก็แปลกประหลาดดีนะฮะ มาสุดท้ายเรื่องสุดท้ายก็คือฉางเอ๋อเปิ้นเย่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีว่าแม่นางฉางเอ๋อคือใครแล้วก็ฉางเอ๋อเนี่ยก็เป็นชื่อจานดาวเทียมที่จีนเนี่ยส่งออกนอกนะจักรวาลอีกด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉางเอ๋อก็มีตำนานแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันของเราอย่างมากเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะผ่านเทศกาลไหว้พระจันทร์ไปนะฮะแม่นางฉางเอ๋อก็คงจะ นะโปรยปลายดอกไม้ให้กับเรานะฮะในวันไหว้พระจันทร์แล้วก็ว่าได้ เรามาฟังเรื่องราวกันก่อนว่าอะไรคือเรื่องฉางเอ๋อเปิ้นเย่ฉางเอ๋อเปิ้นเย่นะเปิ้นแปลว่าวิ่งไปสู่ทะยานไปสู่นะเย่ก็คือพระจันทร์นะครับ เขาบอกว่า射日英雄羿去昆仑山见到了西王母，西王母赏给羿一种仙药，吃了能长生不老。羿高高兴兴地把药带回家中，没想到羿的妻子嫦娥把药偷吃了。嫦娥吃了药，感到身体轻飘飘的，接着就不由自主地向上升起，向天空飞起。嫦娥飞呀飞呀，一直飞到月亮上，就在广寒宫里住下了。广寒宫清凄冷寂，嫦娥感到非常寂寞，又不禁怀念起人间的生活。อันแม่นางฉางเอ๋อต้นตำรับที่มาที่ไปคือนางไม่ได้อยู่บนสวรรค์อยู่แล้ว แต่นางเป็นภรรยาของนะอี้ฮะเฮาอี้หรืออี้คนที่เป็นคนยิงพระอาทิตย์ทั้ง9ดวงจำได้ใช่ไหมนะครั้งอัน EP ที่2นะฮะอี้ก็เป็นคนยิงพระอาทิตย์ทั้ง9ดวงเสร็จแล้วเนี่ยภรรยาของเขาชื่อฉางเอ๋อมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยอี้เนี่ยเขาเป็นฮีโร่ใช่ไหมฮีโร่ในการยิงพระอาทิตย์ วันหนึ่งเขาก็เดินทางไปที่คุนหลุนซันเขาคุนลุน แล้วก็ไปพบกับเจ้าแม่ซีหวังหมู่นะฮะซีหวังหมู่ก็เป็นเจ้าแม่สวรรค์เนาะเจ้าแม่สวรรค์ซีหวังหมู่แล้วเจ้าแม่ซีหวังหมู่เนี่ยก็โปรดปรานแล้วก็มอบนะฮะยาทิพย์ยาเซียนเนี่ยให้หนึ่งอย่าง ซึ่งยาเซียนนี้เขาบอกว่ามี คุณเขาเรียกว่ามีสรรพคุณก็คือฉางเซิงผู้เหล่าก็คือว่าอายุ เขาเรียกอะไรอายุไขยืนยาวอายุวัฒนะเป็นยาอายุวัฒนะนะฮะแล้วอี้เนี่ยก็ดีใจมากเลยได้ยาอายุวัฒนะจะไม่แก่ไม่เฒ่าไม่ตายนะก็พกยากลับมาบ้าน แต่ใครจะไปรู้นะเอามาถึงบ้านปุ๊บแม่นางฉางเอ๋อเห็นว่าสามีเอาอะไรมาให้นึกว่ามาให้ตัวเองมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันฉางเอ๋อก็เลยแอบกินยานั้นเสียนะพอแอบกินเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพอกินแล้วร่างกายมันรู้สึกอ่อนรู้สึกมันเบาโล่งสบายนะรู้สึกมันเบาเหมือนแบบล่องลอยอ่ะเหมือนแบบลอยอย่างเงี้ยนะสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับว่าร่างกายอยู่เหนือการควบคุมนะควบคุมไม่ได้อยู่ๆตัวเองก็ลอยขึ้นไปข้างบนลอยขึ้นไปข้างบนลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปบนสวรรค์เฉยนะลอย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 ไปจนถึงพระจันทร์พระจันทร์ก็บนพระจันทร์ก็จะมีตำหนักตำหนักหนึ่งชื่อว่ากว่างหันกงนะเป็นพระตำหนักกว่างหันกงเนี่ยนะก็อยู่ที่นั่นพอลอยไปถึงที่นั่นปุ๊บก็เลย ถือโอกาสอาศัยพำนักอยู่ที่กว่างหันกงนะซึ่งกว่างหันกงตรงนี้เนี่ยมันมีลักษณะความเป็น เงียบสงบมีความง้อยเหงา มีความ เงียบกริบอย่างเงี้ยเป็นมันก็ชื่อกว่างหันเนาะก็เหมือนกับตำหนักเย็นน่ะเหลิงกง ในสมัยก่อนน่ะมันก็มีความลักษณะแบบนั้นคือมันเงียบมันเหงาไปหมดช้างเอ๋อก็รู้สึกว่าเหงาจังเลยฉันอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วบางทีเนี่ยก็เลยอดคิดไม่ได้ที่จะแบบคิดถึงชีวิตความเป็นอยู่บนโลกมนุษย์นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทั้ง4เรื่องห女娲补天神农尝百草夸父逐日แล้วก็ฉางเอ๋อเปิ้นเย่ นะฮะซึ่งตำนานเทพนิยายทั้งหมดก็ได้จบลงใน EP นี้แล้วทุกท่าน ถ้าหากว่าฟังแล้วเราเกิดความเข้าใจแล้วเราลองคิดตามจินตนาการตามว่า เอ๊ะเพราะอะไรทำไมคนโบราณเขาถึงได้สามารถที่จะสรรสร้างบุคคลหรือเหยินอู้ที่มันเป็นความสามารถมีความสามารถหลากหลาย แล้วก็มาเป็นวีรบุรุษของพวกเขาได้ แน่นอนว่านะสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมากที่สุดก็คงจะเป็นเพราะว่ามนุษย์และธรรมชาติคืออะไรนะแล้วการที่มนุษย์อยากจะเอาชนะธรรมชาติเพื่ออะไร แล้วที่มาที่ไปของมนุษย์ก็คือเป็นการตอบหลักทางในเชิงปรัชญาของทางจีนอ่ะเพราะว่าปรัชญาโสเคติสปรัชญาเพลโตอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเรามาจากไหนใครเคยอ่านหนังสือโลกของโซเฟียบ้างอ่านแล้วก็จะถามว่าเรามาจากไหนนะเราคือใครอะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันจีนก็มีหลักปรัชญาก็ถามว่าเราอาจจะมาจากไหนเราคือใครโลกเป็นยังไงก็คือมันมีความเหมือนกันในส่วนที่ว่าจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็จะทำอย่างไรถึงจะเอาชนะหรืออยู่เหนือธรรมชาติได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะฝากเป็นคำถามให้เราไปลอง คิดแล้วก็ถ้าหากว่าสามารถตอบมาในท้ายคอมเมนต์ข้างล่างได้ก็ยิ่งดีเลยนะบอกว่าจงกัวกูใต้เฉินฮวา有什么意义นะ有什么意义ทุกคนสามารถตอบได้ตามเจตนารมณ์ของท่านเลยนะตามแล้วแต่ประสงค์ใจเลยนะว่า มันมีนะความหมายอย่างไรนะมันมี คุณค่าอย่างไรนะของการศึกษาตำนานเทพนิยายจีนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากเป็นคำถามให้ทุกคนช่วยมาตอบกันข้างล่างหน่อยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเรื่องของ เฉินฮวากู้ชื่อนะใน part แรกของหนังสือเล่มนี้เหวินจงกัวเหวินฮวาเนี่ยก็ได้สิ้นสุดลงไปเรามารอลุ้นกันว่าใน EP หน้าเนี่ยเราจะพูดกันถึงเรื่องอะไรต่อไปที่ไม่ใช่เฉินฮวากู้ชื่อแล้วเราก็จะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าถ้าหากว่าเราเกิดความชื่นชอบนะในคลิปที่มาอ่านให้ฟังภาษาจีนมาเรียนรู้มาพูดคุย แลกเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกท่านจะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยติดตามนะครับเราก็จะหาเนื้อหาที่มีสาระมีความสนุกสนานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจีนเนี่ย มาพูดคุยกับทุกๆท่านนะก็วันนี้ใช้เวลาประมาณ20นาทีเลยก็ว่าได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ฟังมาจนถึงเวลานี้หวังว่าตำนานเทพนิยายนี้จะเป็นแรงบันดาลใจหรือจะเป็นนะแนวทางในการศึกษาเรียนรู้นะในการต่อยอดให้แก่ท่านนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆคนที่รับฟังนะครับ